คุณคิดว่าคุณรู้จักเจ้าสมุทรดีแค่ไหน ภาพของโลมาที่ดูเหมือนยิ้มตลอดเวลา วาฬตัวยักษ์ที่พ่นน้ำพุสวยงามขึ้นสู่ท้องฟ้า สิ่งเหล่านี้คือภาพจำที่เราคุ้นเคย แต่ถ้าผมจะบอกว่าสิ่งที่เราเห็นและเชื่อกันมาตลอดนั้น อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดล่ะ รอยยิ้มของโลมาอาจซ่อนความลับบางอย่างไว้ สิ่งที่วาฬพ่นออกมาอาจจะไม่ใช่น้ำอย่างที่เราคิด วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งไปสู่ความจริงใต้ท้องทะเล เพื่อทลาย10ความเชื่อผิดๆสุดคลาสสิกเกี่ยวกับวาฬและโลมา ที่ทำให้คุณนั้นต้องมองเพื่อนยักษ์ตัวใหญ่แห่งท้องทะเลในมุมมองใหม่ไปเลยนะครับ จะมีอะไรก็มาดูกันเลย อันดับที่ 10 ผมขอถามหน่อยว่า คุณเคยได้ยินชื่อของเจ้าตัวนี้กันไหม พอพอยส์ และคนอาจจะพยักหน้าแล้วคิดใจว่า อ๋อ มันก็โลมานั่นแหละ แค่เรียกชื่อหนึ่งเฉยๆ ซึ่งนี่คือความเข้าใจผิดในอันดับ 10 ของเรานะครับ ว่าโลมากับพอพอยส์นั้นคือตัวเดียวกัน ความจริงแล้วผิดนะครับ แม้ว่าพวกมันเนี่ยจะดูเหมือนญาติกันมาก แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วโลมากับพอพอยส์นั้นเป็นสัตว์คนละวงกันเลยนะครับ และมันต่างกันยังไง ข้อแรกใบหน้า โลมาส่วนใหญ่มันจะมีจงอยปากยาวแหลมที่เราคุ้นเคยกันดี แต่พอพอยส์จะมีใบหน้าที่กลมมนกว่า ไม่มีจงอยปากยื่นออกมา 2 คือฟัน ฟันของโลมาจะเป็นรูปกรวยแหลม เหมาะกับการงับปลา ส่วนฟันของพอพอยส์จะเป็นรูปจอบหรือใบพายเป็นแบน และข้อสุดท้ายคือครีบหลัง ครีบหลังของโลมานั้นจะโค้งเหมือนเคียว ในขณะที่ครีบหลังของพอพอยส์ส่วนใหญ่จะเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงๆ แถมพอพอยส์เนี่ยยังมีขนาดตัวที่เล็กกว่าโลมาอีกด้วย ถ้าเกิดสรุปให้จำกันง่ายๆก็คือโลมาจะดูเพรียวและแหลมกว่า ส่วนพอพอยส์จะป้อมและกลมกว่าแต่ตัวเล็กกว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับอันดับที่ 10 อันดับที่ 9 ในท้องทะเลอาร์กติกที่หนาวเย็น มีสัตว์พันธุ์หนึ่งที่รับฉายาว่ายูนิคอร์นแห่งท้องทะเล นั่นคือนาวาล พอเห็นงาแหลมๆยาวๆแบบนี้ คุณคิดว่ามันจะเอาไปทำอะไร แต่คนจินตนาการว่า โอ้ มันจะต้องเป็นอาวุธสุดอันตรายแน่นอน เอาไว้ต่อสู้กับศัตรู หรือเอาไว้แทงปลาเป็นอาหาร และนั่นคือความเข้าใจผิดในระดับที่ 9 นะครับ ว่านาวาลนั้นใช้งาไว้ต่อสู้ อ่ะ เริ่มจากที่หลายคนเข้าใจผิดก่อน ไอ้นั่นน่ะไม่ใช่งา หรือเขา แต่มันคือฟัน ถ้าจะให้เจาะจงลงไปอีก มันคือฟันเขี้ยวซ้ายของนาวาลตัวผู้ ที่งอกยาวทะลุริมฝีปากบนออกมา ซึ่งอาจยาวได้ถึง 3 เมตรเลยทีเดียว ก็เป็นวิวัฒนาการที่โคตรแปลกอะคือมีฟันเหยินออกมา และเหยินเนี่ยโคตรยาวมาก ซึ่งก็เหมือนฟันเหยินของคนนะครับ คือส่วนใหญ่อะมีซี่เดียว แต่ก็มีนาวาลบางตัวเนี่ยมี2ซี่เลยนะครับ เจ๋งไหมล่ะ มีงา2งาเหมือนช้างเลย และคำถามก็คือ ถ้ามันไม่เอาไว้สู้ แล้วมันไว้ทำอะไร คำตอบก็คือ มันน่าจะเป็นสุดยอดเซ็นเซอร์แห่งท้องทะเล ตลอดความยาวของฟันซี่นี้เต็มไปด้วยปลายประสาทการรับรู้นับล้านเส้นทำให้นอร์วาลนั้นสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิความดัน หรือแม้กระทั่งความเค็มของน้ำได้อย่างแม่นยำมากๆ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยมันนั้นหาอาหารและนำทางในมหาสมุทรอาร์กติกที่หนาวเย็นและมืดมิดได้นั่นเอง อันดับที่ 8 เมื่อพูดถึงสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างวาฬ สิ่งแรกที่เราควรนึกถึงนั้นคือขนาดมหึมาใช่ไหม และเราก็มันจะคิดต่อไปว่าสัตว์ตัวใหญ่ขนาดนี้ปากใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนว่ามันนั้นต้องมีฟันเอาไว้กินอาหารสิ และนี่คือความเข้าใจผิดอันดับที่ 8 ว่าวาฬทุกชนิดมีฟัน ความจริงแล้วนักวิทยาศาสตร์แบ่งวาฬบนโลกนั้นแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆตามลักษณะในช่องปากของมันนะครับ กลุ่มแรกคือ Toothed Whales หรือวาฬมีฟัน กลุ่มนี้ก็ตามชื่อเพราะมันมีฟัน ใช้สำหรับจับเหยื่อล่าเหยื่ออย่างที่เราเห็นในสารคดีโลมาทุกพันธุ์ก็จะในกลุ่มนี้นะครับ แต่กลุ่มที่2นี่แหละคือไฮไลท์พวกมันคือวาฬบาลีน วาฬกลุ่มนี้คือเจ้าแห่งขนาดอย่างวาฬสีน้ำเงินที่ไม่มีฟันเลยแม้แต่ซี่เดียว แล้วพวกมันกินยังไง คำตอบคือแทนที่จะมีฟัน เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่าแผ่นกรองบาลีน เจ้าแผ่นกรองที่จะมาจากเคราติน เหมือนกับเล็บหรือเส้นผมของเรานั้น จะทำหน้าที่เหมือนกระชอนขนาดยักษ์ พวกมันจะอ้าปากฮุบน้ำทะเลพร้อมกับเหยื่อเข้าไปเต็มๆ จากนั้นก็ใช้ลิ้นดันน้ำออกจากซอกของแผ่นกรองบาลีนเหลือไว้แต่อาหารมื้อใหญ่อยู่ในปาก นี่คือวิธีที่สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกินอาหารที่เล็กที่สุดในโลกนั่นเอง อันดับที่ 7 เรารู้กันแล้วว่าวาฬบาลีนกินอาหารด้วยการกรอง ซึ่งภาพที่เราจินตนาการตามนั้น ก็คงจะเป็นภาพของวาฬยักษ์ใหญ่ที่ว่ายน้ำไปเรื่อยๆ อ้าปากไปเรื่อยๆ เหมือนเครื่องดูดฝุ่นใต้น้ำใช่ไหม ซึ่งนั่นคือความเข้าใจผิดข้อต่อไปนะครับ ว่าวาฬบาลีนเนี่ยแค่ว่ายอ้าปากกินอาหารไปเรื่อยๆ อย่าให้การไม่มีฟันของมันนั้นหลอกคุณได้นะครับ วาฬบาลีนหลายพันนั้นเป็นนักล่าที่มีกลยุทธ์ที่ซับซ้อนและน่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างที่เจ๋งที่สุด ก็ต้องขอยกให้สุดยอดการล่าจากการทำงานเป็นทีมในโลกของสัตว์เลยนะครับ นั่นคือการล้อมจับด้วยฟองอากาศของวาฬหลังค่อม มันไม่ใช่การล่าแบบตัวใครตัวมัน แต่มันคือการล่าแบบทีม เมื่อเจอฝูงปลาหรือเคยวาฬตัวหนึ่งจะดำดิ่ง ลงไปใต้ฝูงเหยื่อ จากนั้นมันก็จะเริ่มว่ายวนเป็นวงกลมขึ้นมา พร้อมกับปล่อยฟองอากาศออกจากรูหายใจ ฟองอากาศเหล่านี้จะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ สร้างเป็นกำแพงม่านฟองที่ล้อมฝูงปลาเอาไว้ ทำให้ฝูงปลาตื่นตกใจ และว่ายอัดกันรวมกันอยู่ตรงกลาง เหมือนโดนขังอยู่ในตะข่ายที่มองไม่เห็น และเมื่อกับดักพร้อม ก็ถึงเวลาปิดจ็อบ วาฬทั้งฝูงจะส่งสัญญาณให้กัน และพุ่งทะยานขึ้นมากลางวงพร้อมกัน อ้าปากกว้างฮุบเหยื่อที่ถูกต้อนไว้ทั้งหมด เป็นภาพที่ทั้งสวยงามและก็ทรงพลังมากๆ อันดับที่ 6 ถ้าพูดถึงโลมาภาพจำของเราคืออะไร แน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นสัตว์แสนรู้ เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ในท้องทะเล ผู้ช่วยชีวิตฮีโร่ที่คอยช่วยคนกำลังจมน้ำ ซึ่งภาพจำเหล่านี้ก็นำมาสู่ความเข้าใจผิดอันดับที่ 6 นะครับ ว่าโลมานั้นเป็นมิตร และคอยช่วยเหลือมนุษย์ตลอด เรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำลายภาพฝันใครหลายคนนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันค่อนข้างซับซ้อนอยู่ จริงอยู่มันมีเรื่องเล่าที่ว่าโลมานั้นเข้ามาดุนหรือผลักคนที่กำลังจมน้ำให้เข้าฝั่ง แต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย มันเนี่ยเจตนาดีหรือเปล่า มันอยากช่วยจริงๆหรือเปล่า มันอาจจะเป็นแค่ความอยากรู้อยากเห็นของพวกมันก็ได้ โลมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดและขี้สงสัย เมื่อมันเจอวัตถุแปลกๆลอยอยู่ในอาณาเขตของมัน มันก็แค่อยากจะเข้าไปสำรวจ เข้าไปดุนๆดันๆดูว่ามันคืออะไร ซึ่งบังเอิญว่าวัตถุนั้นเนี่ยคือคนไง และในทางกลับกัน ก็มีบันทึกเหตุการณ์ที่โลมานั้นดุนคนให้ออกห่างจากตัวฝั่งเหมือนกันนะ และที่สำคัญที่คนเราต้องไม่ลืมคือยังไงโลมาก็เป็นสัตว์ป่า wild animal สัตว์ทะเล พวกมันเป็นนักล่าที่ทรงพลัง และมีพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ โดยเฉพาะโลมาตัวผู้ที่บางครั้งก็มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวรุนแรงมากๆ ตั้งต่อโลมาด้วยกันเอง หรือแม้แต่สัตว์พันธุ์อื่น ดังนั้นถึงแม้หน้าตาจะดูน่ารักและเป็นมิตร แต่การเว้นระยะห่างและให้ความเคารพในฐานะสัตว์ป่านั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อันดับที่ 5 หลังจากที่เราตื่นมาทั้งวัน สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือการได้ทิ้งตัวลงนอน หลับตาให้สนิท และพักผ่อนอย่างเต็มที่ใช่ไหม เราเลยมักจะจินตนาการว่าสัตว์อื่นๆ ก็น่าจะนอนหลับพักผ่อนเหมือนกับเรา วาฬกับโลมาก็คงจากที่สงบสงบตามพื้นทรายใต้ทะเล แล้วก็หลับตาพักผ่อนเหมือนกัน นั่นคือความเข้าใจผิดอันดับที่ 5 วาฬและโลมาหลับเหมือนคน ลองคิดตามนะ ถ้าวาฬกับโลมาหลับสนิท แบบไม่รู้สึกตัวเหมือนเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น พวกมันก็จมน้ำตายนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าโลมากับวาฬนั้นต้องตั้งใจหายใจ การหายใจของพวกมันนั้น ไม่ใช่ระบบอัตโนมัติเหมือนกับมนุษย์อย่างเรา พวกมันต้องว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อหายใจด้วยตัวเองทุกครั้ง และพวกมันนอนยังไงคำตอบก็คือ พวกมันได้พัฒนากลไกการนอนที่น่าทึ่งมากๆ ที่เขาเรียกว่าการหลับทีละครึ่งสมอง ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิด พวกมันจะปิดการทำงานของสมองทีละซี่ ในขณะที่สมองซีกซ้ายกำลังพักผ่อน สมองซีกขวาก็ยังคงทำงานอยู่ คอยควบคุมร่างกายให้ว่ายน้ำช้าๆ และคอยระวังภัยจากนักล่า และที่สำคัญที่สุด คอยสั่งการให้ร่างกายนั้นขึ้นไปหายใจบนผิวน้ำ และเมื่อสมองซีกซ้ายพักผ่อนเพียงพอแล้ว มันก็จะสลับหน้าที่กัน สมองซีกซ้ายก็จะตื่นขึ้นมาทำงานแทน และสมองซีกขวานั้นพักผ่อนบ้าง นี่คือสุดยอดการปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดในมหาสมุทร ที่ทำให้พวกมันนั้นสามารถพักผ่อนได้โดยไม่ต้องเสี่ยงกับการจมน้ำหรือถูกโจมตี เป็นอะไรที่โคตรเจ๋งมากๆ อันดับที่ 4 ไม่ว่าจะเป็นหนังในสวนสัตว์ หรือภาพถ่าย สิ่งหนึ่งที่เราจดจำได้เกี่ยวกับโลมานั้นคือรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรและมีความสุขของมัน รอยยิ้มที่ทำให้เรานั้นรู้สึกว่าโอ้โหโลมาเนี่ยดูเป็นสัตว์ที่ร่าเริงและมีความสุขอยู่ตลอดเวลา และนั่นแหละนำมาสู่ความเข้าใจผิดที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับ ว่าโลมายิ้มเนี่ยเพราะมันมีความสุข เพราะเราก็จะเห็นว่าถึงแม้มันจะดูยิ้มเนี่ย มันก็ไม่ใช่การแสดงอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น มันก็แค่ลักษณะทางกายภาพของโครงสร้างขากรรไกรพูดง่ายๆคือใบหน้าของมันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้มีรูปแบบคล้ายกับรอยยิ้มนั่นเอง มันไม่สามารถขยับกล้ามเนื้อใบหน้าเพื่อแสดงอารมณ์เหมือนกับมนุษย์อย่างเราได้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดโลมาที่กำลังป่วยบาดเจ็บหรือเครียดอย่างรุนแรงหรือแม้กระทั่งกำลังจะตายมันก็ยังคงมีใบหน้ายิ้มแย้มแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลง และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้รอยยิ้มนี้อันตรายนะครับเพราะมันทำให้มนุษย์เข้าใจผิดคิดว่าการนำพวกมันมากักขังเพื่อแสดงโชว์นั้นเป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้กับมันทั้งที่เรานั้นไม่สามารถรับรู้ถึงความทุกข์ทรมานแท้จริงของพวกมันจากใบหน้าได้เลย ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณเห็นรอยยิ้มจากโลมาขอให้จำไว้เลยว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้น อาจจะมีความจริงที่เจ็บปวดซ่อนอยู่ก็ได้ อันดับที่ 3 ผมขอพูดถึงสัตว์พันธุ์หนึ่งที่ชื่อว่าเป็นราชาแห่งนักล่าในมหาสมุทรด้วยสีขาวดำเป็นเอกลักษณ์ความฉลาดในการล่าเป็นทีมและชื่อที่ฟังดูน่าเกรงขาม Killer Whale วาฬเพชฌฆาตหรือออก้า แค่ฟังชื่อก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมว่ามันคือวาฬเพชฌฆาต แถมด้วยขนาดที่ใหญ่โตบางตัวเนี่ยยาวถึง9เมตรมันจะเป็นอะไรได้นอกจากวาฬนะ คุณแน่ใจนะ นี่คือความเข้าใจผิดครึ่งหนึ่งในอันดับที่3นะครับว่าวาฬเพชฌฆาตคือวาฬพันหนึ่งซึ่งก็เซอร์ไพรส์เนาะถึงแม้มันชื่อวาฬนำหน้าแต่ทางชีววิทยาแล้ววาฬเพชฌฆาตคือโลมา ใช่ วาฬเพชฌฆาตหรือออก้าจัดอยู่ในวง Oceanic Dolphin Family และไม่เพียงแค่นั้นมันยังครองตำแหน่งโลมาที่ตัวใหญ่ที่สุดด้วยคือเอาจริงอ่ะ ผมบอกไปขั้นต้นเลยว่าโลมาเนี่ยอยู่ในกลุ่ม toothed whale ก็คือวาฬมีฟันไงแต่ละคนส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนเหมาให้ตัวออก้าเนี่ยอยู่ในวงวาฬโดยรวมเลยไงคือถ้าเกิดให้คำจำกัดความง่ายๆคือ โลมาทุกตัวคือวาฬแต่ไม่ใช่วาฬทุกตัวคือโลมาอย่างวาฬบาลีนอย่างเงี้ยอ่ะไม่ใช่โลมาแน่นอนเพราะอยู่คนละวงกันเลยมันไม่ใช่ toothed whale ไงและ toothed whale อย่างวาฬสเปิร์มเองเนี่ยก็อยู่คนละวงกับโลมาเช่นกันเพียงแต่ออก้าเนี่ยอยู่ในวงใหญ่สุดของ dolphin นะครับเพราะงั้นความที่ผิดนี้เนี่ยคือครึ่งหนึ่งไงมันยังเป็นวาฬอยู่แต่มันไม่ใช่วาฬโดยรวมอย่างที่หลายคนเข้าใจกันและทำไมมันถึงเรียกวาฬล่ะทั้งชื่อไทยเรียกวาฬเพชฌฆาตหรืออังกฤษ Killer Whale คำตอบง่ายเลยคือเพราะขนาดตัวที่มันดูใหญ่โตจนเทียบเท่ากับวาฬบางพันธุ์คนเลยเรียกติดปากกันนั่นเอง แล้วก็แน่นอนวาฬเพชฌฆาต Killer Whale เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามันคือวาฬนะ Killer มันน่ะฆ่าวาฬมันอิงมาจากที่มันเนี่ยฆ่าวาฬนั่นเองนะครับ พูดง่ายมันคือฉายาพูดง่ายคือ Killer Whale อ่ะคือฉายาของมัน มันมาจากทักษะการล่าที่สุดยอดของมันที่สามารถล้มได้แม้แต่ฉลามขาวหรือวาฬสีน้ำเงิน สมกับฉายาราชาแห่งนักล่าจริง ดังนั้นส่วนมันสั้นก็คือออก้าเนี่ยคือโลมายักษ์นั่นเองนะครับ อันดับที่ 2 ผมขอให้ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าพูดถึงคำว่าวาฬ ภาพแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวทุกคนเลยคือภาพอะไร มันคือภาพของวาฬยักษ์ใหญ่ที่กำลังพ่นน้ำพุสวยงามเป็นสายโค้งขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นภาพจำสุดคลาสสิกที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กจนโตเลยเนาะ เวลาวาฬเนี่ยโผล่ขึ้นมาผิวน้ำเพื่อหายใจ แต่ภาพจำสุดคลาสสิกนี้เอง คือความเข้าใจผิดอันดับที่ 2 ว่าวาฬนั้นพ่นน้ำออกมาจากรูบนหัว คือความจริงแล้ว สิ่งที่มันพ่นออกมานั้นไม่ใช่น้ำที่มันดูดเข้าไปจากทะเล และพ่นออกมามันปืนฉีดน้ำนะครับ ก็อื่นเลยไอ้รูที่บนหัวของวาฬนั้นมันคือรูจมูกของมันเอง หรือที่เรียกกันว่า blow hole และสิ่งที่พ่นออกมาคืออะไร มันคือลมหายใจออก ก็คือลองนึกภาพตาม เมื่อวาฬดำน้ำลงไป อากาศในปอดของมันจะถูกบีบอัดและอุ่นขึ้น พอถึงเวลาที่มันเนี่ยต้องขึ้นมาหายใจ มันจะระเบิดลมหายใจเก่า ออกมาจากปอดอย่างรวดเร็วและรุนแรงมากๆ ลมหายใจที่อุ่นและเต็มไปด้วยไอน้ำนี้ เมื่อมาเจอกับอากาศภายนอกที่เย็นกว่า มันก็จะควบแน่นและกลายเป็นละอองน้ำอย่างที่เรามองเห็น บวกกับเมือกที่อยู่ในระบบทางเดินหายใจขี้มูกอะ บวกกับน้ำทะเลเล็กน้อยที่อยู่รอบๆรูจมูก ทั้งหมดนี้รวมกัน เลยทำให้เรานั้นมองเห็นเป็นเหมือนน้ำพุนั่นเองนะครับ ดังนั้นเหตุการณ์ที่ตัวมาลินกับตัวดอลลี่ถูกปล่อยขึ้นมาจากรูจมูกใน Finding Nemo นั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะพวกเขาโดนดูดเข้าไปในปาก ไม่ได้โดนดูดเข้าไปในจมูก หรือผ่านทางเดินหายใจด้วย ดังนั้นมันคือการถอนหายใจหรือการหายใจออกของวาฬไม่ใช่การพ่นน้ำ และนักวิทยาศาสตร์ยังสามารถระบุชนิดของวาฬจากรูปทรงและความสูงของลมหายใจนี้ได้ด้วยนะครับ และอันดับที่ 1 ความเข้าใจผิด ที่ครองบัลลังก์แชมป์ของเราในวันนี้ คือความเข้าใจผิดที่แต่คนน่าจะรู้แหละ แต่มันเป็นความเข้าใจผิดที่เบสิกมากๆ พื้นฐานมากๆ และก็เป็นข้อที่คนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะเด็กๆ มันจะเข้าใจผิดกันมากที่สุดนะครับ เพราะมันอยู่ในน้ำ มันว่ายน้ำ มันมีครีบ มีหาง และมีรูปร่างคล้ายปลาตัวใหญ่ ทำให้หลายคนเนี่ยก็สรุปไปง่ายๆว่า ความเข้าใจผิดอันดับที่ 1 นั้น คือวาฬเป็นปลา แน่นอนว่าผู้ใหญ่หลายคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ แต่ก็ขอพูดถึงนะครับ ว่าวาฬเนี่ยไม่ใช่ปลา วาฬนั้นคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแมมมอล ใช่แล้วพวกมันเนี่ยคือสัตว์ตระกูลเดียวกับสิงโต ช้าง สุนัข หรือแม้แต่มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยแหละ พวกมันแค่ปรับตัวไปใช้ชีวิตอยู่ในมหาสมุทรเท่านั้นเอง และมีอะไรที่มันแตกต่างจากปลาบ้าง คือ 1 การหายใจ ปลาหายใจด้วยเหงือก เพื่อรับออกซิเจนจากน้ำ วาฬหายใจด้วยปอดเหมือนกับเรานี่แหละ นี่คือเหตุผลที่พวกมันนั้นต้องขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อขึ้นมาหายใจยังไงล่ะครับ 2. เลือด ปลาส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลือดเย็น อุณหภูมิร่างกายจะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม แต่วาฬเป็นสัตว์เลือดอุ่น ที่รักษาอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ได้ และ 3. การให้กำเนิด ปลาส่วนใหญ่ออกลูกเป็นไข่ ใช่มีเป็นตัวบ้างอย่างฉลามมันเนาะ แต่วาฬทั้งหมดนั้นออกลูกเป็นตัว และหลังจากคลอดแล้ว แม่วาฬจะเลี้ยงลูกด้วยนมที่ผลิตจากเต้านมของมัน มันก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดบนโลกนี้นี่แหละครับ อันนี้คือทั้งหมดของ10ความเข้าใจผิดสุดคลาสสิกเกี่ยวกับวาฬและโลมา ก็เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ท่านผู้ชมคิดยังไงบ้าง มีเกร็ดไหนที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะและฝากกดติดตามช่อง Mecha Anima นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ